โคตรเท่เลยลูกพี่ โตโน่ลั่นไม่ซ้ำคนล้มคดีสามบอสดารา จากคำพูดของโตโน่ที่กล่าวถึงกรณีของสามบอสดารามีการใช้คำพูดเชิงเปรียบเทียบเกี่ยวกับมวย เช่นผมต่อยมวยผมก็ไม่ซ้ำคนล้ม ซึ่งหมายถึงหลักการของการต่อสู้ที่ยุติธรรมและให้โอกาสคู่ต่อสู้เมื่อพลาดหรือล้มลง ไม่ทำร้ายหรือโจมตีซ้ำอย่างไร้ความปราณีเมื่อคู่ต่อสู้ล้มแล้วคำพูดนี้สื่อให้เห็นถึงความเห็นใจและเข้าใจในสถานการณ์ของดาราที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ โดยโตโน่สื่อว่าพวกเขาอาจได้รับผลกระทบทางด้านจิตใจและสังคมมากพอ แล้วซึ่งทำให้เขารู้สึกเห็นใจและขอให้คำนึงถึงความรู้สึกของครอบครัวของพวกเขา โดยเฉพาะพ่อแม่ที่ต้องเผชิญกับความเจ็บปวดทางใจจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกของตน ในอีกแง่หนึ่งโตโน่ยังเน้นถึงความสำคัญของการรับผิดชอบในสิ่งที่ทำผิด ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการกระทำที่ผิดพลาดก็ต้องรับผลตามที่ควรจะเป็น ไม่ได้หมายถึงการยกเว้นความผิด แต่เน้นย้ำถึงการให้ความเป็นธรรมในการลงโทษหรือวิพากษ์วิจารณ์ โดยยืนยันในหลักการ ผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูก ซึ่งหมายถึงการต้องใช้ความยุติธรรมในการพิจารณา ไม่ใช่การซ้ำเติมหรือทำร้ายเกินควร ดังนั้นโตโน่จึงแสดงถึงมุมมองที่ผสมผสานระหว่างความยุติธรรมและความเห็นใจต่อผู้ที่ต้องเผชิญผลกระทบในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ถึงแม้พี่โน่จะไม่ขอเอ่ยถึง แต่สิ่งที่เขากล่าวนั้นยิ่งทำให้ดูหล่อในสายตาแฟนๆเป็นอันมาก บอกเลยว่าพี่แม่งโคตรภาคินคำวิไลศักดิ์เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ชื่อเล่นโตโน่เป็นนักร้องนักแสดงและนักฟุตบอลชาวไทย เป็นที่รู้จักจากการแข่งขันรายการเดอะสตาร์หก ปัจจุบันเป็นรักษาการประธานสโมสรเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี และนักฟุตบอล ในตำแหน่งกองกลางให้กับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ในไทยลีกสอง และเป็นนักแสดงในสังกัดเดอะวันเอ็นเตอร์ไพรส์ เกิดที่ตำบลท่าพระ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นแรกเกิดเป็นคนตัวเล็กเหลืองร่างกายไม่แข็งแรงนักเดิมแม่ตั้งชื่อเล่นว่าเอ แต่เนื่องจากพ่อชกมวยใช้ชื่อว่าหมูโตโน่ จึงตั้งชื่อเล่นให้ภาคินว่าโตโน่ เดิมมีชื่อจริงว่าตะวันคำวิไลศักดิ์ ภายหลังคุณพ่อเสียชีวิตจึงเปลี่ยนชื่อเป็นภาคิน ชื่อภาษาจีน เชายุน เจ้าหยุง สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนจังหวัดขอนแก่นและระดับปริญญาตรี ศึกษาด้านธุรกิจการบินจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตศูนย์หัวหินภาคินเป็นบุตรคนโต มีน้องสาวหนึ่งคนชื่อแสงระวีคำวิไลศักดิ์ต้องตา ภาคินเข้าพิธีมั่นกับภัทรธิดาพัชรวีรพงษ์ชื่อเล่นแตงโม ซึ่งเป็นนักแสดงโดยเขาได้เข้ารีตโปรเตสแตนต์ตามเธอตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนเลิกรากันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และเปลี่ยนกลับมานับถือศาสนาพุทธตามเดิม ปัจจุบันกำลังคบหาดูใจกับณัฐนิชาดังวัฒนาวนิชนางเอกช่องสามและนิชายังเป็นเพื่อนสนิทกับกฤษกร กนกธรที่เรียนมหาวิทยาลัยกรุงเทพและเป็นพระเอกรุ่นน้องร่วมช่องของเขาอีกด้วย